สวัสดีครับสมาชิกทอฝันครับ ในเรื่องของสูตรปุ๋ยดก มันไม่ใช่มีแค่ต้นเดียวนะครับ วันนี้ผมถ่ายอีกต้นหนึ่งมาให้ชม ผมก็ใช้สูตรเดียวกันก็เริ่มออกดอกแล้ว อันนี้ก็เช่นกัน ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ที่เขาแทงยอดออกมาเนี่ยเขาจะแทงยอด ออกมาพร้อมกับดอกเห็นไหมครับ ตรงกลางจอนะครับ นี่ครับก็คงจะออกดอกทุกต้น ถ้าใช้สูตรนี้ นี่ครับแทง ยอดเล็กๆออกมาแล้วก็พร้อมกับดอก ครับเต็มไปหมดนะครับ ตัดแต่งกิ่งก่อนก็ดีครับนี่เห็นไหมผมตัดตรง กลางจอนะ ตัดเขาให้เขาอั้นยอด นี่ครับที่ผมตัด แล้วเขาจะแทงออกมา ก็ใส่ปุ๋ยเหมือนที่ผมบอกในคลิปก่อน นี่ครับผมก็ตัดยอด ตัดแต่งกิ่งนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ออกแล้ว ออกดอกแล้ว แทงช่อ แทงยอดออกมาพร้อมกับดอก นะครับ ลองไปทำดูนะครับ สูตรปุ๋ย 15 15 15 บวกกับ 18 46 0 1 ต่อ 1 นะครับ อัตราส่วนแล้วก็ ต้อง งดน้ำก่อน ให้ใบเขาเฉาๆแล้วก็ พอใบเฉาแล้วก็ให้น้ำก่อนก่อนจะใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่แค่ช้อนโต๊ะเดียวก็พอถ้าต้นขนาดนี้ นะครับ รอบๆทรงพุ่ม เสร็จแล้วก็รดน้ำตามอีกรอบนึงพอหว่านปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับ ทำอย่างนี้แหละครับลองมาดู ว่าจะได้ผลไหมนะครับ ลองทดสอบด้วยตัวเอง ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ